มิตรภาพและความแบ่งปัน บ่ายวันหยุดวันหนึ่ง ด้วยความที่บ้านรกจนเหลือทนผมเลยตั้งใจว่าจะจัดการกับมันขั้นเด็ดขาดทิ้งให้หมดอย่าเสียดายสมบัติบ้าทั้งนั้นขนมันออกไปกองหน้าบ้าน รอรถซาเล้งมาซื้อบ้างหลายๆอย่างก็ทิ้งไปเลยบ้างพยายามอย่าเก็บไว้ความเสียดายกับความรกเป็นของคู่กัน มีจักรยานสีฟ้าเก่าๆอยู่คันหนึ่งอายุขนาดผมเนี่ยถ้าจะเอาออกไปขี่คงเหมือนละครสัตว์โชว์อุบาทน่าดู ของเก่าๆทั้งหลายเลยถูกนำมากองอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดทั้งการ์ตูนหนังสือมากมายขนไปก็ขายไปตลอดบ่าย แต่แล้ว ก็มีเด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คงเป็นเด็กในแฟลตใกล้ๆหมู่บ้านมาด้อมๆมองๆสุดท้ายก็เดินเข้ามาถามมอว่า พี่ครับผมอยากได้หนังสือกับจักรยาน แต่ผมไม่มีเงินให้พี่หรอกครับ ผมเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วตอบกลับไป เฮ้ย ไอ้น้องหนังสือน่ะเลือกเอาไปได้เลยตามสบาย อืม แต่จักรยานเอาไงดีวะเพราะลุงรับซื้อของเก่าเขาก็จะเอา เด็กชายนิ่งเงียบบอกขอบคุณผมเบาๆด้วยแววตาเศร้าเล็กๆก้มหน้าก้มตาเลือกหนังสืออ่านเล่นหนังสือการ์ตูนเก่าๆแยกออกไว้ แต่ก็แอบชำเลืองมองรถจักรยานเก่าๆไปด้วยความเสียดาย ผมสังเกตเห็นอยู่สักพักในใจนึกขำในที่สุดก็บอกลุงรับซื้อของเก่าว่าไม่ขายจักรยานแล้วหันไปบอกเด็กชายว่า ถ้าอยากได้ก็จะให้แต่ต้องช่วยพี่ทำงานแลกกันดีไหม เด็กชายยิ้มสดใสพยักหน้าอย่างดีใจ ตลอดบ่ายนั้นผมเลยมีลูกมือมาคอยช่วยขนของรดน้ำต้นไม้ เพื่อแลกกับจักรยานสีฟ้าคันเก่าๆ สองสามวันต่อมา ผมผ่านเข้าไปในแฟลตนึกว่าจะเข้าไปหาอะไรกินรองท้องก่อนกลับบ้านแล้วก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งหัดถีบจักรยานโดยมีพี่ชายคอยวิ่งจับท้ายรถให้มีน้องชายคนสุดท้องวิ่งตามหลังอยู่อีกคนทั้งสามคนหัวเราะเสียงดังสดใสน้องๆผลัดกันหัดถีบจักรยานโดยมีพี่ชายยังคงวิ่งคอยตามจับท้ายรถไม่ให้ล้มไปตลอดทาง ผมนั่งกินข้าวไปจนเสร็จก็ยังไม่เห็นพี่ชายมีโอกาสได้ถีบจักรยานเลยแต่ทั้งสามก็ดูมีความสุขดี รุมเล่นจักรยานสีฟ้าคันเก่าๆวันอาทิตย์ต่อมา วันแห่งความขี้เกียจผมนอนเปิดทีวีดูอยู่ในบ้านมีเสียงเด็กๆอยู่หน้าบ้านเหมือนอยากเรียกผมแต่ไม่กล้าพอเดินออกไปก็พบพี่น้องสามคน ทันทีที่เห็นผมน้องชายและน้องสาวรีบหนีไปหลบอยู่ข้างหลังพี่ชาย แต่ก็ยังแอบโผล่หัวมามองหัวเราะกันคิกคักผมอมยิ้มถาม ว่าไงมีอะไรไอ้น้อง พี่ชายยืนตัวตรงตอบด้วยเสียงดังฟังชัด พี่ครับมีงานอะไรให้ทำอีกไหมครับน้องสาวผมอยากได้ตุ๊กตาครับ ผมยิ้มในใจอย่างนึกขำแล้วก็เลยอดดูทีวีมาคอยสอนไอ้ตัวเล็กสามคนปลูกต้นไม้ตลอดบ่ายวันนั้นก่อนที่จะให้เงินพี่ชายไปซื้อตุ๊กตาให้น้องสาวจอมยุ่ง ในใจนึกสงสัยว่าอาทิตย์หน้า ไอ้เด็กพวกนี้แห่มากันอีกแง่เลย